ก็ความลับของท่า Chin up นะครับ ดึงข้อหงายมือที่ไม่มีใครเคยรู้นะครับ ก็คือคุยตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ คือเขาจะก็คือหลักวิทยาศาสตร์บอกว่าความลับของท่า chin up นะครับท่า chin up ระหว่างท่า chin up ครับดึงข้อแบบหงายมือเนี่ยครับเหมือนในคลิปผมนะครับ กับท่า pull up ดึงข้อคว่ำมือนะครับ ก็คือวิทยาศาสตร์มันก็บอกมาแล้วว่าเขาวิจัยมาว่าท่า chin up นะครับดึงหงายมือมันจะใช้แกนกลางลำตัวนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ เอาง่ายๆนะครับ คุณคนที่ฝึกดึงข้อคนดึงข้อ pull up chin up หรือว่าสาย calisthenics สาย bodyweight คือจะรู้ดีนะครับว่ามันโดนแกนกลางเยอะมากๆนะครับ ก็นี่ผมเอาเชิงวิทยาศาสตร์มานะครับ นี่ก็ผมก็ train ให้เพื่อนๆนะครับใน Facebook นะครับ ก็ ให้คุณดูนะครับทำไม คือนี่ขนาดผมฝึก bodyweight นะครับ ไม่ได้ฝึก ไอ weight training อะไรเลยครับฝึก bodyweight ที่บ้านนะครับ ยังมีแกนกลางที่ก็คือ หุ่นก็คือแกนกลางที่ยัง lean คมชัดนะครับ ให้ดูง่ายๆนะครับ ให้คุณดูคนนักยิมนาสติกอ้าวนักยิมนาสติกนะครับ แล้วก็สาย calisthenics ที่เขาฝึกกันนะทำไมเขาถึงมีแกนกลางลำตัวที่คมชัดและสวยงามมากๆครับ เพราะว่าท่าที่ฝึกกับบาร์นะครับ พวกดึงข้อพวกนี้ครับ มันใช้แกนกลางลำตัวเยอะมากๆนะครับ เขาถึงออกมารูปร่าง lean และคมชัดนะครับ นี่ผม train เพื่อนๆใน Facebook กับสนุกๆนะครับ ก็ ถือแค่นี้ถือว่าร้อยนะครับ